ขอจเจริญพรญาติโยมสุขูสุขคนทั้งอยู่ในประเทศและต่างประเทศในมื้อน,นี้นะอาตมาเองกะขออนุโมทนากับญา,าติโยมผู้ใจบุญสุขูสุขคนทุกฐานทุกคนเนาะที่ได้สปอร์ตและก,กดส u บสไ r i b e นะที่พักดันให้ ยู u ูบอ่าได้มาถึงจุดหาล่อยสับสไครเนาะก็ขอไปให้ถึงฟนะันเนาะก็คือให้ถึงอ่าหนึนะ่เนาะเพื่อจะได้ผ่านจุดที่ทางกฎของ YouTube กำหนดมานะและเมื่อน,นี้เนาะก็คือจะได้มา,อ,าอธิบาย ให้กับศรัทธาโจมผู้ใจบุญทั้งหลายเนาะให้ได้ผู้หับทราบนำกันก็คือในตอนนี้เนาะก็คืออ่ากำลังจัดเตรียมอ่าสถานที่อ่าเตรียมงานบุญอุทิศส่บนบุญสวนกุศลให้พอคำเผยสัญญารพอของอาตมาเองเนาะที่เพินเสียอยู่ในอ่าประเทศเลาวเนาะอยู่ทางบ้านบุระที่พินเสียตอนนี้อาตมาอยู่ที่ สหรัฐอเมริกาลัเท็กซัสเมืองดาลัฟฟอร์ดเวิร์ดเนาะคือมาปฏิบัติศาสนกิจอยู่นี่ก็ได้หลายปีพอสมควรเนาะก็คือประมาณ7-8ปีได้เนาะแตนะ่ในสถานที่แห่งนี้ก็คือเป็นวัดที่ตั้งใหม่เนาะแต่ว่าวัดเก่าที่เคยอยู่ที่เคยมาทำอิฐที่เคยมาผักทำอิฐตั้งแต่ ขึนยนมาแต่ประเทศเลาวก็คือจะเป็นอีกวัดหนึ่งแต่ว่าอยู่บริไกลกันดอกแต่ว่า,าขับรถไปกับประมาณสี่สิบนาทีเนาก็จะหอดอวัดเก่าที่เคยอยู่แต่พอหลังจากที่วัดนี่ตั้งขึ้นมาใหม่เพิ่นบม่มีครูบาอาจารย์ขาดเคินครูบาอาจารย์เพิ่นก็นเลยได้ไปคอก็เลย แต่มาซอยเพิิอนอันนี้เป็นยังยังยังโบเมนวัดทีทาวนอันตัวนี้เนี่ยก็ยังคือเป็นเป็นทีผักทงส่วข้าวเนาะแต่ว่าสถานทีทีเพิินจัดเตรียมไว้ก็คืออ่าจะเป็นอีกมองหนึ่งต่างหากเนาะแต่โตโตโต,ตทีเพิ่นเตรียมไว้ก็คือยังยังยังบบมีอาคารายังบบมีอาคารยังอยู่ในการอ่าแลนเอกสารอ่าในการทำ อาคารเนาะคือคือคือกฎระเบียบของของของต่างประเทศในการที่เราจะสร้างอาคารหรือว่าจะสร้างหฮอเทลโบวจะสร้างศาลาอีกอย่างสักอย่างเนาะแต่ถายังบวกขึ้นกันกับซิตี้เนาะถ้าทางต่างประเทศเป็นเชิงอินว่าซิตี้เนาะแต่ถ้าทางบ้านเฮาเป็นเชิงอิ่นมาขึ้นกับเมืองกับแขวงกับจังหวัดกับอำเภออะไรนี่ฮะมันจะขึ้นกันกับอำเภอ จังหวัดหรือว่ากับเมืองกับแขวงคาเขาสิเหตุ์ยังเขาสิก่อสางอีกยังขึ้นมาเขาต้องรายงานให้เขาได้รับรู้เนาะแล้วเขาอ่าแต่งตั้งวิศวกรออกมากรวดสอบออกมาอิจิเมตเบิงหรือว่าออกมา,าคิดลาเบิงว่าเจ้าสิใสเล็กท่อไดเล็กใหญ่ซำไดอาอาคารของเจ้ากวางซำได้เงาซำไดา เพื่อความปลอดภัยของประชาชนที่เข้าไปพักอาศัยเนาะคืออัน,นีนความความความเซฟอ่าความเซฟตี้ของของของระบบของเขาเนาะแต่ถ้ามันแต่ถ้ามองใดที่ยงบ่ทันได้เป็นเมืองหรือว่ายมบ่ได้นดดขึ้นต่อเมืองต่อซิตี้ยังเป็นแบบว่าอ่ถาถ้าบ้านทฮาเกาเอินว่ายังเป็นเขตชนบทนั่นนะ ถือว่าเขตแถวบ้านนอกหรือว่าเขตสุนทเพิ่นกันจะเฮ็ดยังเพิ่นการจะรจะ,จะง่ายเนาะก็คือเฮาบริคอคือเฮาจะเฮ็ดสางสางเอาโหลดเนาะสางเองถ้าเฮามีสางแล้วเรากับสางเอาเองแต่ถ้าเฮาอ่านกับซิตี้แล้วมันอยู่ในเมืองแล้วเฮ็ดยังเฮาก็ต้องมีซิตี้เนาะซิตี้ก็คือแบบว่าซิตี้ก็คืออ่าเฮาต้องหาสางแล้วเฮาก็ต้องรายงานต่อเมือง ว่าเฮาสิเฮ็ดบิวดิ้งอาคารเฮาสิเฮ็ดสาลาเฮาสิเฮ็ดหอแจกเฮาสิเฮ็ดกุติ้บอเฮาสิเฮ็ดเฮาสิส้างเฮือนสร้างยังกันแล้วแต่เนาะเฮาต้องรายงานให้เขารับรู้ทุกอย่างเพื่อความปลอดภัยเพราะแต่ละห้างคาเฮือนแต่ละลังอ่าแต่ละบิวดิ้งหรือว่าแต่ละหอแจกหรือว่าแต่ละลังล building, ลอ่าอ,อาคารน,นี่จะมีประกันเนาะประกันภัยแล้วเขาจะดูแลความปลอดภัยของประชาชนเป็นหนึ่งเนาะ ก็คือในกฎระเบียบของของของต่างประเทศเนาะเพราะฉะนั้นในการที่เข้าจะรล์เอกสารต่างๆในการที่สั่งสาพัฒนามันกาจะลาซาหรือว่าจะยากในจุกน้อยเนาะในการที่เข้าจารณ์ดีดิ้งเนาะแต่กะเอ่อเท้าเห็ุไปตามกฎเนาะตามกฎของเขาก็จะบ่ยากเนาะมันบอกคือทางบานเท้า ถามีเงินสร้างแล้วก็สร้างใดโลดเนาะแต่แต่แต,แต่แต่พอหลังจากที่เขามาได้ศึกษาอยู่ในต่างประเทศแล้วซึ่งมันมัน,ม,นมันบแมเนานะบางคนนี่มีเงินแต่ว่าเหตุยังกระบได้เนาะมีเงินเหตุยังกระโบได้ถ้าสมมติว่าคือเจ้าสิไปอ่าในเดินยนบ์บหรือว่าสิไปในาอ่า,อาสนามบินเวลาที่เขามีเงินสดครับ เข,เขาไปซื้ออาหารบอเขาไปซื้อกาแฟบอซื้่น้ำดื่มบอที่อยู่ในสนามบินหรือว่าในเดินยนต์เขาจะจ่ายเงินสดนี่จะบ่ได้เนาะเขามีเงินเขามีเงินแต่ว่าเขาบอสามารถที่จะซื้อสินค้าของเขาได้เนาะพะเขาจะจ่ายเป็นบัตรเป็นเครดิตคาดหรือว่าเป็นบัตรต่างๆเนาะเขาจะบอหาเป็นเงินสดอันนี้คือคือคือ,คอกฎระเบียบของของหลักการของการอยูอ่ต่างประเทศ หรือว่า,อ,าอยู่ในสนามบินหรือว่าในเดินยนต์เนาะอันนี้ก็จะได้เนาะก็คือสีแจงให้ขณาดญาติโยมสุขุสุคนได้ทราบเนาะก็คือตรงนี้มันก็จะลําบากใน่อยจักหน่อยเนาะเพราะว่าแต่ละงานแต่ละแต่ละบุญ บุญแต่ละงานเนาะจะเฮาจะจัดงานแต่ละเทือเขาก็ต้องได้มาเตรียมสถานที่มาเตรียมเก็บกวาดสถานที่มาเตรียมปูเสือส้อสะอาดปูสถานที่ต่างๆและลรรอหลับศรัทธาญาติโยมเพื่อที่จะมาทําบุญทําทบุญทํากุศลเนาะการลำบากนจักหน่อยเนาะพอแต่ละงานเขาก็ต้องหลังจากที่เสร็จงานแล้วเขาก็เก็บกู้ เก็บเต้นบอเก็บเสื้อสาดบอเก็บใบเป็นระเบียบเพียบหอยเนะาะเพื่อจะได้จัดเตรียมอีกเทานาเนาะเต่คืองานแต่ละงานเขาก็จะได้มาจัดเตรียมแบบนี้แหละอืมก็จะได้มาจัดเตรียมแบบนี้เตรียมแล้วก็คือแล้วก็เตรียมก็คือลําบากเพราะว่าเริ่มต้นใหม่เนาะนี่แหละหนึ่งในการที่ฮาผบมีสถานทีเนาะก็จะลําบากเนี่ยจากหน่อยที่อยู่ต่างประเทศเนาะสอง ก็คือเฮาอ่าภาษานี่แหละก็คือเน้นนักก็คือเรื่องภาษาถา้าเฮาบ่เป็นภาษาอ่าก็จะลำบากในการไปการมาในจักน่อยเนาะก็คือมันมันมันบง่ายคือทุกอย่างมันบง่ายนะเออก็คือทุกอย่างมันบง่ายแต่ที่ได้มาอยู่ต่างประเทศที่ได้มาศึกษามาปฏิบัติศาสนกิจทางศาสนาที่อยู่ต่างประเทศก็มีสิ่งที่ ท้าทายในชีวิตและสิ่งท,ที่ท้าทายในกฎระเบียบของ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 ,ของสินสินธรรมเนาะของกฎแห่งการขนาดทรงเนาะก็คือสิ่งท,ที่ท้าทายแต่ก็ ยินดีแต่ก็ดีใจที่บาคูบาจานาถุกอาดถุกองค์ทุกรูปทุกรูปเนาะที่ผลได้อาศัยอยู่ในต่างประเทศนี่คือบอวาจะเป็นเสื้อาศาสตร์ใดกันแล้วแต่เนาะก็คือสามารถคุยกันได้สา,าสามารถสอยเรือกันได้เนาะสามารถห่วมงานกันได้อันนี้ก็คือเป็นผลงานที่ดีคือตอนที่อาตมาอยู่ที่เมืองไทยเมืองลาวก็คือจะได้พบแต่จะได้คุยแต่ในสปอร์แต่ว่าใน ประเทศไทยก็คุยน้ำอคคุบาอาจารย์ที่เพิ่นปฏิบัติศาสนากิจอยู่ในเมืองไทยเนาะแต่บ่ามาอยู่ต่างประเทศนี่คือจะมีเบิดเตทึงขนาดทรงไทยขนาดทรงลาวขนาดทรงจีนขนาดทรงเวียดนามขนาดทรงคัมรนเนาะก็หลายหลายหล,ลายขนาดทรงเนาะแต่เขาก็สามารถที่จะห่วมงานกันได้สามารถที่จะแบบว่าศึกษาให้ความรู้ แลกเปลี่ยนความหู้ต่อกันใดอันนี้กับเอว่าเป็นผลอ่าเป็นผลที่ดีในการศึกษาถาอ่าการศึกษาเห็นโหดเนาะการที่อยู่ต่างประเทศนี่คือหนึ่งความลําบากลําบากหลายๆด้านเนาะลาบากหลายๆด้านเนาะการอยากจะให้ยติโจมได้หับหูเอาไว้ว่าการที่อยู่ต่างประเทศนี่คือเข้าบริเวณมีความสบายเนาะคือเข้าบริเวณมีความสบายคือผ่านี่จะลําบากลําบากเพราะว่าผ่านี่จะลําบากเป็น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 สองเท่าแหละ เนาะในการมันบอกคือคั้ลือฮัตเนาะคัลือฮัตนี่คือเขาจะตื่นมาเขาก็จะไปเหตุงานทํางานของเขาแต่ละมือขำมาเขาก็จะมาอยู่ในครอบครัวของเขาแต่ถามเป็นผ่านนี่คือหนึ่งเขาต้องศึกษาต้องศึกษาอ่านิสัยใจคอของขณะอยติโยมศึกษานิสัยใจคอของผู้อุปธรรมวัดวาอารามและในการที่อุปธรรมวัดวาอารามที่อยู่ต่างประเทศนี่ก็คืออาศัยแต่บุคคลที่ลีไทยหรือว่าบุคคลที่อ่า ออกกินเงินรีไทยแล้วนะคือกินเงินบำนาญแล้วแบบนี้นะก็คือจะได้อาศัยแต่เฉพาะผู้สูงอายุเนะาะถ้าบุคคลธรรมดาเขาก็ตื่นมาเขาก็จะไปเหตุงานเหตุการณ์ของเขาเนาะก็คือมันลำบากในจุดนี้แต่ถ้าเขาอยู่ในเมืองที่ว่าหาคนาผู้เท่าผู้แก่เนาะหรือว่าผู้ที่รีไทยแล้วามาคำวัดคำว่าก็า ยากเนาะเพราะฉะนั้นผู้ใดที่วัดใดที่เพิ่นตั้งที่ว่ามันมีอ่าุ้ริทายหลายเนาะเพิ่นก็ซัพพอร์ตหลายเพิ่นก็จะมีอ่าวัดนั่นก็จะมีอ่าผู้เฒ่าผู้แก่เนาะเข้าไปซอยหลายอ่าก็อันนี้ก็คือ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 ,คอ,คอ,คอในหลักการของของของอ่าวัดว่าลา,ามที่อยู่ต่างประเทศเนาะแต่ถ้าเป็นอ่าช่วงฤดู อ่าสโน่ลงหรือว่าหิมาลงกระแห้งลําบากขึ้นมาอีกเนาะก็คือว่าอาจารย์บางวัดเพิ่นก็จะได้อ่าเหตุพัตหารชั้นเองเนาะเพราะว่าขณะญยติโยมก็จะไปการไปการมากะยากบางทีอ่าผู้สูงอายุขับรถขับยังขยากในการไปการมาเนาะเพราะว่าอันนี้คือจะเราให้ฟังย่อ,อๆเนาะในการที่อ่า ปฏิบัติศาสนกิจคูบาอาจารย์ปฏิบัติศาสนกิจที่อยู่ตามประเทศเนาะพอสนั้นออกตนญาติโยมที่ห่วมกันกับขอให้มีความสุขความเจริญเด้อขออนุโมทนาทุกขา่งทุกคนพบกัน